หุ้นกู้บริษัท ทรู มันนี่ จำกัดนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สอง ปี อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ บริษัท ทรู มันนี่ จำกัดหรือ TMN นะครับ ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยในทุกๆ สาม เดือนนะครับ หุ้นกู้มีทั้งหมด สอง ชุดด้วยกัน เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน คงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ บริษัท ทรู มันนี่ จำกัดนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันคล้ายๆ Wallet นะครับ ในการจ่ายเงินนะครับ เติมเงินจ่ายเงินมีบริการต่างๆอยู่ในนั้นนะครับ ลองไปดูกัน เอาละหุ้นกู้ที่ออกนะครับ ออกทั้งหมด สอง ชุดด้วยกัน ชุดที่หนึ่งนะครับ อายุ หนึ่ง ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเจ็ด หุ้นกู้อัตราดอกเบี้ย ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ชุดที่สอง อายุ สอง ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกแปด อัตราดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยเปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ สิบ สิบสาม สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นะครับ ในเดือนกุมภาปีหน้าเลย แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวน บริษัท ทรู มันนี่ จำกัดนะครับ เสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือ ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ หุ้นกู้มีทั้งหมด สอง ชุดด้วยกัน ชุดที่หนึ่ง ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเจ็ด อายุ หนึ่ง ปี ดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนไม่เกิน หนึ่ง ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านบาท หุ้นกู้ชุดที่สองนะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกแปด อายุ สอง ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ หก ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ เสนอขายไม่เกิน หนึ่ง ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ มูลค่าหน่วยตาไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เสนอขายให้กับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น ข้อจำกัดในการเสนอขายและการโอนหุ้นกู้ เสนอขายหุ้นกู้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น และการโอนหุ้นกู้ทุกทอดจะสามารถโอนให้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น และผู้ออกหุ้นกู้และนายทะเบียนหุ้นกู้จะไม่รับจดทะเบียนการโอนหุ้นกู้ไม่ว่าทอดใดๆให้แก่ผู้รับโอนที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เว้นแต่เป็นการโอนทางมรดก ผู้ออกหุ้นกู้ยังไม่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้และผู้ออกหุ้นกู้นะครับผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดนะครับนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้วันที่ สิบ สิบสาม สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ในเวลาทำการของผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นะครับ คำเตือนก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือไม่ได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนแต่อย่างใดนะครับทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนถือเป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้นะครับเพราะนั้นดูรายละเอียดนะครับให้ดีการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ